นายสมศักดิ์ เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภาลงพื้นที่โครงการเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากระหว่างวันที่ 3-5 พฤศจิกายน 2555 โดยมีนายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดตากนายปรีชาใจเพชรนายอำเภอแม่สอดและนายเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆในอำเภอแม่สอดให้การต้อนรับ ด้วยความเหมาะสมของอำเภอแม่สอดหรือนครแม่สอดซึ่งเป็นประตูสู่อาเซียนและประเทศจีนเป็นหนึ่งใน5อำเภอติดเขตแดนไทยพม่าทางภาคเหนือของไทยซึ่งมีมูลค่าการค้าขายบริเวณเขตชายแดนไทยกับพม่าสูงเกือบครึ่งหนึ่งของจังหวัดทางภาคเหนือ อำเภอแม่สอดมีความพร้อมทางด้านการนำเข้าส่งออกสินค้าและโลจิสติกส์ซึ่งถือว่ามีความเหมาะสมในหลายด้าน รัฐบาลจึงมีนโยบายส่งเสริมสนับสนุนโครงการนี้อย่างต่อเนื่องเพื่อรองรับการเปิดประตูสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 ในการนี้ประธานรัฐสภาให้สัมภาษณ์แก่สื่อมวลชนเกี่ยวกับการสนับสนุนและเตรียมความพร้อมในการขับเคลื่อนโครงการในโอกาสเป็นประธานทอดกฐินณวัดดอนมูลตำบลพระธาตุผาแดงอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ก็ถือโอกาสนี้บอกข่าวดีกับพวกเราทุกคนเรื่องที่จะยกฐานะ แม่สอดของเราเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ ซึ่งผมได้เรียนหารือกับท่านนายกรัฐมนตรี ท่านนายกรัฐมนตรีก็เห็นชอบด้วย แล้วก็ได้กำหนดการที่จะมาเยี่ยมพี่น้องชาวอำเภอแม่สอดของเราครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรก็จะมาพบปะพวกเราช่วงประมาณ เดือนธันวา
เป็นอย่างมากเลยที่ได้เชิญท่านประธานสภามาเยี่ยมศูนย์กลุ่มแม่บ้านในวันนี้ เราเป็นกลุ่มแม่บ้านส่วนมากก็จบป.4 กันทั้งนั้นที่ทำงานมากันตั้งแต่เป็นเวลาตั้ง 28 ปี ตอนนี้ก็ตั้งแต่เงินมี 600 บาท ตอนนี้มีตั้ง 13-14 ล้าน เราก็บริหารจัดการกันเอง
จากการลงพื้นที่ในครั้งนี้ประชาชนชาวอำเภอแม่สอดมีความรู้สึกยินดีและภาคภูมิใจในการปฏิบัติภารกิจของประธานรัฐสภาซึ่งถือว่าเป็นประธานรัฐสภาของคนไทยทุกคน และเมื่อโครงการนี้สำเร็จประเทศไทยจะมีความได้เปรียบเชิงการแข่งขันในการค้าเศรษฐกิจและสังคมในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC อย่างดียิ่ง